หลุมดำกับหลุมขาวต่างกันอย่างไร หลุมดำกับหลุมขาวต่างกันอย่างไรแล้ว ในแง่แรงดึงดูดหลุมดำหรือหลุมขาวใครมีพลังมากกว่ากัน หลุมดำและหลุมขาวเป็นเท Space Object ฟากฟ้าสุดขั้วและลึกลับสองแห่ง ในจักรวาลพวกมันมีความหนาแน่นสูงจนเกิด เป็นบริเวณที่มีแรงดึงดูดมหาศาลแรงโน้มถ่วงภายในที่รุนแรงทำให้หลุมนี้ทรงพลังจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ พวกมันมีรูปร่างที่แตกต่างกันและด้วยการมีคุณสมบัติทางกายภาพดังนั้น การเกิดผลกระทบต่อจักรวาลจึงแตกต่างกันออกไป เอาล่ะมารู้จักและเจาะลึกถึงความแตกต่างระหว่างหลุมดำและหลุมขาวกันนะครับ มาที่คำจำกัดความของหลุมดำและหลุมขาวกันก่อน หลุมดำคือการดำรงอยู่อย่างลึกลับที่สุด ในจักรวาลและมันมีชื่อเสียง ในด้านสนามโน้มถ่วงอันทรงพลังเริ่มต้น เมื่อดาวฤกษ์สิ้นอายุขัย และเชื้อเพลิงหมด จะไม่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงของตัวเองได้อีกต่อไปและพังทลายลงจนกลายเป็นหลุมดำ แต่มันอยู่ห่างจากเรามากนะครับ ดังนั้นขอบเขตของหลุมดำจึงเรียกว่าโลก และเป็นขีดจำกัดที่ผ่านเข้ามาไม่ได้ แต่มันยังมีความไร้กาจแฝงอยู่เมื่อวัตถุใดๆก็ตามที่เข้าสู่ขอบเขตนี้ มันจะไม่สามารถหนีจากแรงโน้มถ่วงของหลุมดำได้อีกต่อไป ราวกับว่ามันถูกกลืนหายไปตลอดกาลแน่นอน รวมทั้งแสงด้วย หลุมดำไม่เพียงแต่มีความสามารถในการกลืนทุกสิ่งเท่านั้นแต่ยังทำให้เกิดการบิดเบือนอย่างมาก ในอวกาศและเวลาโดยรอบอีกด้วย ส่วนเจ้าหลุมขาว ไวท์โฮลจะอยู่ตรงข้ามกับหลุมดำมันคือเทฟากฟ้า ตามทฤษฎีที่ยังไม่มีใครเคยสังเกตเห็นตามการคาดเดาทางทฤษฎีหลุมสีขาวอาจเป็นเทฟากฟ้าที่ผลักสารและพลังงานออกไปด้านนอกแต่ไม่ดูดซับสสารภายนอกใดๆของหลุมขาว ดังนั้นพลังงานที่มันมีจึงมีแนวโน้มที่จะเป็นลบ และมีพลังมากเสียจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถเข้าใกล้มันได้มัน อนุภาคแสงทำได้เพียงแต่ถูกผลักไสให้กลายเป็นแสงอันสุกใส จนเรามองเห็นเป็นหลุมขาวนั่นเอง แล้วความแตกต่างระหว่างหลุมดำและหลุมขาวล่ะ หลุมดำ Black Hole คือเทฟากฟ้าที่ทราบกันว่ามีอยู่จริง และได้รับการสนับสนุน จากหลักฐานเชิงสังเกตที่กว้างขวางนับแต่ครั้งนั้น จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการสังเกตการเคลื่อนที่ของแสงสีขาวนี้ และนี่เป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีล้วนๆเท่านั้น เช่นในกฎสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ หลุมขาวเป็นพื้นที่สมมติชนิดหนึ่งในทางทฤษฎีของกาลอวกาศ ซึ่งไม่มีสิ่งใดสามารถเข้าไปได้แต่สสารและแสงสามารถหนี ดีด ออกมาได้ในตอนนี้ จึงต้องอาศัยเพียงการคาดเดาทางทฤษฎี และการจำลองทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดแทน ส่วนหลุมดำมันมีสนามโน้มถ่วงที่แข็งแกร่ง ซึ่งดึงดูดและกักเก็บสสารที่อยู่รอบๆทั้งหมด ส่วนหลุมสีขาวเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม โดยสิ้นเชิงมีสนามโน้มถ่วงที่น่าฉงน และสามารถขับสสารและพลังงานออกไปด้านนอกได้ และหลุมดำถือเป็นจุดสิ้นสุดของสสารและสสารทั้งหมดที่เข้าไปในหลุมดำจะถูกกลืนไปตลอดกาลหลุมขาวก็ถือได้ว่าเป็นเอกภาวะของสสารหรือแหล่งที่มาของการดีดออก ดังนั้นหลุมขาวจะปล่อยสสารและพลังงานใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าอย่างนั้นใครจะมีพลังมากกว่าระหว่างหลุมดำหรือหลุมขาว ตอนนี้สำหรับผมในตอนนี้มันยังไม่มีคำตอบที่แน่นอนสำหรับคำถามที่ว่าใครมีพลังมากกว่าหลุมดำหรือหลุมขาว เพราะแต่ละอย่างต่างก็มีบทบาทที่แตกต่างกันในจักรวาลและมีอิทธิพลและคุณสมบัติทางกายภาพก็แตกต่างกัน หลุมดำมีความสามารถในการกลืนอันทรงพลังถือเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่สสารและพลังงานหายไปในจักรวาล ส่วนหลุมขาวก็อยู่ตรงข้ามกับหลุมดำโดยสิ้นเชิงพวกมันมีลักษณะของการดีดออกและถือเป็นแหล่งกำเนิดของการกระจายตัวของสสารและพลังงานในจักรวาล ในแง่หนึ่งหลุมขาวและหลุมดำเป็นสองขั้วของจักรวาลพวกมันอยู่ตรงข้ามกันแต่พวกมันจะพึ่งพาอาศัยกันและร่วมกันรักษาเสถียรภาพและความสมดุลของจักรวาล หลุมดำกลืนกินสสารและพลังงานและจัดหาสารให้กับสิ่งอื่นเทฟากฟ้าในจักรวาลและแหล่งพลังงาน ส่วนหลุมขาวทำให้เกิดความเป็นไปได้ในการเกิดเทฟากฟ้าที่ใจกลางจักรวาลโดยการขับสสารและพลังงานออกมาหรือไม่นี่ก็อาจจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อในรูหนอนก็เป็นได้